มีท่าที่ช่วยเรื่องออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่ ทำตามนี้เลยไป ยกมือขึ้น แตะไหล่ด้านหลัง ดึงข้อศอกเข้ามา ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้าง ยกมือขึ้น แตะไหล่ด้านหลัง จับข้อศอกดึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ทำซ้ำนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง สลับข้างไป จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ใครที่นั่งนานๆ ท่าเดิมนานๆ นั่งหน้าคอมพิวเตอร์เนาะ ขับลงขับรถอะไรอย่างนี้ สามารถช่วย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้นะจ๊ะ ท่านี้เลย